สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ สวยเก๋คงกระพันเกรซมหาดำรงกุล อายุเป็นเพียงตัวเลข เกรซมหาดำรงกุลในวัย 52 ยังจำได้ไหมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ไทยที่ใช้เวลายาวนานถ่ายถึง 10 ปี และสำหรับเกรซมหาดำรงกุลก็เป็นหนึ่งในนักแสดงผู้นำที่ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าเฉลิมชาตรียุคลคว้ามาให้เป็นผู้รับบทสมเด็จพระสุพรรณกัลยา ปัจจุบันเธออายุได้ 52 ปีแล้ว แล้วบอกเลยว่ายังคงสวยมาก ถ้าไม่บอกเข้าเลข 5 แล้วก็ยังคิดว่ายังเป็นสาว 30 เป็นแน่ และทางด้านชีวิตส่วนตัวของเกรซมหาดำรงกุล หลังจากที่พบกับทหารหนุ่มหล่อโน้ตจงเจต วัชรานันท์ในกองถ่ายภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ยอมสละโสดให้ชายคนนี้ ปัจจุบันทั้งคู่มีทายาทด้วยกัน2คนคือ น้องจาติมและน้องจิต ทั้งนี้เกรซมหาดำรงกุลอยู่ในแวดวงการบันเทิงมานานตั้งแต่อายุ 15 ปีแล้วล่ะค่ะ และเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงไฮโซชื่อดังของเมืองไทย โดยเกรซมหาดำรงกุลมีผลงานการถ่ายแบบและงานพิธีกร จนกระทั่งได้มาแสดงภาพยนตร์ ก่อนหน้านี้เกรซมหาดำรงกุลได้เผยชีวิตในวงการบันเทิงก่อนที่จะมาเล่นภาพยนตร์ไว้ว่า การได้มาร่วมงานกับท่านมุ้ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ เกรซได้ยินชื่อและผลงานของท่านมุ้ยมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ แต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ร่วมงาน ส่วนชีวิตที่ผ่านมาก็ทำงานอยู่2อย่างนะคะ ทำงานออฟฟิศเหมือนกับคนอื่นเขาทำกัน และก็มีโอกาสทำงานอย่างอื่นด้วย คืองานด้านบันเทิง เป็นพิธีกรตามงานต่างๆ เกรซถ่ายแบบลงนิตยสารตั้งแต่อายุ 15 ปี จนเวลาผ่านมาเรื่อยๆ ก็มีโอกาสได้ไปแคสหนังเรื่องพระนเรศวรนั่นเองค่ะ เรื่องงานแสดงนี่ไม่ได้เลย ก็ถูกสั่งให้ไปเรียนการแสดงค่ะ ได้เจอผู้พันเบิร์ดกับผู้พันตอดเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าตัวเองได้รับบทอะไร ก่อนหน้านี้จะไปถ่ายก็ไม่น่าจะถึงอาทิตย์เลยค่ะ นอกจากนี้โน้ตจงเจตวัชรานันท์หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้างไม่น้อย และเขาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงจากหนังดังกล่าว จนกระทั่งได้เปิดใจสานสัมพันธ์มาจนได้แต่งงานครองรักกันจนทุกวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ